สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 205 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิม ราคาแบ่งปันนะคะ พี่ราคาหลักร้อยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรา เหมือนเดิมนะคะ พี่ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ LINE ID นะคะ BBIW 999นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหน ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะพี่ พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ องค์แรกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ พี่นี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ ด้าน ห่วงจะมีเทือกเก่าๆนะคะ พี่มีเชือกเก่าๆถักอยู่นะคะนี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่ เนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะ เนื้อหาสาระนะคะ ชัดเจนนะคะ พี่เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย สภาพเนื้อเก่งๆเลยนะคะพี่เนี่ย อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะ สภาพเลี่ยมเก่าสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาท เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น รูปหล่อ อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้จะออกวัดหนองหลวงนะคะ พี่ ออกวัดหนองหลวงนะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ออกวัดหนองหลวง องค์นี้เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้800 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะคะ ใต้ฐานจะมีรอยจานชัดเจนนะคะ สภาพเก่าเดิมๆเลยนะคะ พี่สภาพเก่าเดิมๆนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะ พี่800 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นจอบใหญ่ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงิน เป็นจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เป็นจอบหล่อโบราณนะคะ พี่เป็นจอบโบราณนะคะ พี่เป็นจอบหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ สภาพเก่าเก็บเดิมๆเลยนะคะ พี่ สภาพเก่าเก็บเดิมๆบ้านๆเลยนะคะ นี่พี่ดูสภาพ สภาพจอบหล่อโบราณนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่ อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาท เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะสนใจองค์ไหนก็ขอชมรูปเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรนะคะตามที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะพี่กดลิงก์เพิ่มเพื่อนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระรอดกุมหาวันนะคะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันเป็นเนื้อดินสภาพแห้งเก่าเลยนะคะพี่ สภาพเนื้อดินแห้งเก่าแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่าปลาดำชัดเจนเลยนะคะสภาพเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่ สภาพเนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆเลยนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้นะคะพระรอดนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาท พระรอดกุมหาวันนะคะเลี่ยมเก่าเดิมๆนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินนะคะอันนี้จะเป็นออกวัดเนาะออกวัดห้วยเขนนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะคะพี่สภาพผิวออกดำๆนะคะดำๆผิวออกเดิมๆดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อของพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะพี่สวยๆเลย เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่สุขนะคะอันนี้ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะจะเป็นนี่จะลงรักปิดทองเก่ามานะคะพี่องค์เล็กๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะไปเลี่ยมห่อห้อยคอสวยๆได้เลยนะพี่นะ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่นี่ลงรักลงทองเก่านะคะ จะลงรักลงทองเก่าๆมานะคะพี่ปิดตาปู่สุขนะคะ ปิดตาปู่สุขนะคะพี่ลงรักปิดทองนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาท ต่อไปนะคะไปไวนิดนึงนะพี่นะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะสนใจองค์ไหนนะพี่โทรมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพี่ ต่อไปนะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะด้านหลังจะเป็นรูป เป็นรูปหัวใจนะคะพี่เป็นรูปใบโพนะคะด้านหลังนะคะ นี่สภาพเนื้อหาสาระชัดเจนเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะอยู่ใน เลี่ยมเก่าๆโบราณสวยๆเลยนะพี่นี่เลี่ยมเก็บขอบแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก็บขอบปิดหลังเปิดไว้แบบนี้นะพี่นี่ด้านหลังนะคะ เลี่ยมเก็บคอแบบนี้เลยนะคะพี่สมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จที่สภาพสวยเลยนะคะพี่สวยเก่งๆแบบนี้เลย องค์นี้เปิดราคาไว้900บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้900บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่บุญอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ปิดตาปู่บุญนะคะพี่วัดกลางบางแก้วด้านหลังจะมีรอยยันนะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันแบบนี้นะคะพี่ ปิดตาปู่บุญนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายรุ่นหนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่ใบหน้าใบตานะคะ วัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะคะนี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเลยนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวย เปิดราคาไว้นะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะอันนี้จะเป็นพระปิดตาปู่เอี่ยม เป็นเนื้อผงจุ่มรักเก่านะคะพี่เป็นเนื้อผงจุ่มรักเก่าๆนะคะ เป็นเนื้อผงจุ่มรักเก่านะคะพี่ ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะนี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้700บาทนะคะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะพี่สนใจองค์ไหนนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญพระพุทธชินสีห์นะคะของเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะพระพุทธชินสีห์ เป็นเหรียญใบโพแบบนี้นะคะพี่ปี2440นะคะ เป็นเหรียญพุทธชินสีห์เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญเป็นรูปใบโพแบบนี้นะคะนี่เป็นรูปใบโพแบบนี้ งานสมโภชนะคะพี่ ปี2440นะคะเป็นเหรียญสภาพสวย เป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่อักษรอักขระคมชัดเจนนะคะนี่ เหรียญนี้เปิดราคาไว้นะคะ800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาทนะคะสนใจองค์ไหนนะคะพี่ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรตามที่อยู่ด้านล่างนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา อันนี้จะเป็นพระปิดตาแข้งหมอนของหลวงปู่จีนนะคะพี่เป็นปิดตาแข้งหมอนของหลวงปู่จีน หลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะ เปิดราคาไว้นะคะปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะ เปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นเหรียญเก่านะคะพี่เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะของหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นเหรียญ ทองแดงสภาพใช้นะคะ ของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามสภาพใช้นะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะนี่ สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่สภาพสวยเดิมๆเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่เปิดราคาไว้700 บาท เปิดราคาไว้700 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี03นะคะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ใบหน้าใบตานะคะสวยคมชัดนะคะพี่นี่เป็นเหรียญเดิมๆสภาพเก่านะคะฝุ่น จับแบบนี้เลยนะพี่นะฝุ่นจับแบบนี้เลย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้นะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้800 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะ สนใจนะคะพี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ อันนี้จะมีคราบกุติดอยู่นะคะ ด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะพี่ด้านหลังจะมีปั๊มตาแบบนี้เลย ด้านหลังจะมีปั๊มตานะคะพี่ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะมีคราบกุเก่าติดอยู่นะพี่นะนี่ จะมีคราบกุเก่าติดอยู่นะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่สภาพสวยนะคะนี่สภาพสวยๆเลยนะคะพี่ มีปั๊มตานะคะด้านหลังนะคะพี่ปั๊มตา องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะ700บาทนะคะพี่สมเด็จบางขุนพรหมนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะต่อไปนะพี่นะจะเป็นอันนี้จะเป็นรูปถ่าย จะเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อแดงนะคะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงเลี่ยมเก่านะคะ อันนี้จะเลี่ยม จับขอบนะคะพี่เลี่ยมจับขอบค่ะนี่เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยด้านหลังจะมียันของท่านนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินนะคะนี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่กระดาษนี่เก่าเลยนะคะสภาพเก่าๆตามยุคของท่านเลยนะคะพี่รูปถ่ายของหลวงพ่อแดงนะคะ เลี่ยมจับขอบเงินเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังจะมี รอยยันของท่านนะคะพี่นี่ สภาพเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่องค์นี้รูปถ่ายนะคะเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะรูปถ่ายของหลวงพ่อแดง เป็นรูปถ่ายสภาพเก่ากิบบ้านๆเลยนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จอันนี้จะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่านะคะพี่ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่านะคะนี่ อันนี้จะลงรักปิดทองเก่าๆมานะคะเป็นพระสมเด็จ สภาพเนื้อแก่งๆเลยนะพี่นะสภาพเนื้อแก่งๆเลยนี่ สภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะที่ลงรักปิดทองเก่ามา องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นนี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหล่อโบราณ หล่อโบราณหลังเตารีดนะคะของหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นหลังเตารีดเรียบๆแบบนี้นะคะเนื้อจะออกทองแดงทองแดงเลยนะพี่นะเนื้อ สภาพเนื้อออกทองแดงนะคะผิวนะคะนี่ เป็นหล่อโบราณของหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่ หลังเตารีดปี05นะคะ สภาพเนื้อออกทองแดงทองแดงนะคะพี่ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาทสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะเปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็น เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะคะเป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงเก่านะคะของหลวงพ่อเอม ใบหน้าใบตานะคะหูจมูกปากชัดเจนนะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะของหลวงพ่อเอมนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะเหรียญตึงๆแบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่700บาทนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้จะมีรอยยันด้านหลัง เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ พี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันนูนๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะพี่คมชัดแบบนี้เลย เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้700บาท เปิดราคาไว้700บาทนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่สภาพสวยเลยนะพี่ อยู่ในเลี่ยมนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติก สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เหรียญตึงคมสวยชัดเจนนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกัน เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเลย เป็นเหรียญสภาพตึงๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เหรียญสภาพตึงสวยชัดเจนนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาท เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นรูปหล่อของ รูปหล่อโบราณนะคะพระชัยนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณพระชัย อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะ พระชัยวัดสุทัศน์นะคะ เป็นรูปหล่อของ พระชัยวัดสุทัศน์นะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะไอ้รูปหล่อของพระชัยวัดสุทัศน์นะคะ เปิดราคาไว้นะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าเดิมๆบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็น พระกุวัดคอกควายนะคะ พี่เป็นพระกุพระเก่า เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ พี่เป็นพระกุพระเก่านะคะ พระกุพระเก่าวัดคอกควายนะคะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ พี่ เป็นเนื้อชินสนิมแดงนะคะ พระกุวัดคอกควายนะคะ สภาพเนื้อชินสนิมแดงนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่ พระกุวัดคอกควายนะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะ เปิดราคาไว้นะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะขอชมรูปภาพเพิ่มเติม ทักไลน์มาได้เลยนะคะ กดลิงก์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะพี่กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า ปี2481นะคะพี่ ปี2481นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะนี่ใบหน้าใบตา ชัดเจนเลยนะพี่ชัดเจนเลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะพี่ปี2481นะคะนี่ เหรียญตึงสวยๆแบบนี้เลยนะคะตึงๆแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้900บาทนะคะเปิดราคาไว้900บาท ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะ ของหลวงปู่สุขนะคะพี่ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะของหลวงปู่สุขนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ จะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะพี่นะ นี่เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะคะของหลวงปู่สุข อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ เนื้อตะกั่ว ชัดเจนนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูด เป็นพิมพ์ชะลูดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดนะคะ สภาพเนื้อว่านแห้งเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเนื้อว่านแห้งเก่าเลย เป็นพิมพ์ชะลูดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดนะคะ เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตา อันนี้จะเป็นปิดตาของหลวงปู่เฮียงนะคะ ปิดตาของหลวงปู่เฮียงนะคะสายวัดป่าชลบุรีนะคะพี่ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะด้านหลังจะมีรอยยันแบบนี้นะพี่นะ จะอยู่ในเลี่ยมนะคะจะลงทองเก่าๆมานะคะพี่ปิดตาปู่เฮียงนะคะ สายวัดป่าชลบุรีนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะด้านหลังจะมีรอยยัน ด้านหลังจะมีรอยยันนะพี่นะลงรัก ลงทองเก่าๆมานะคะพี่เปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้700บาท ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จ <coughs> อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่ จะมีคราบ น้ำตาลติดอยู่แบบนี้เลยนะคะ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะพี่สมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าองค์นี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะจะเป็นสมเด็จปกโพนะคะอันนี้ จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะสภาพเก่าเดิมๆนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่า อยู่ในเลี่ยมเก่าวินเทจโบราณแบบนี้เลยนะคะนี่ด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ จะมีตะกรุดสายสิญจน์นะคะด้านล่างนะคะพี่ด้านล่างนะคะนี่สภาพเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ สภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จปกโพนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดมีผ้ายันนะคะ จีวรนะคะนี่ มีสายสิญจน์นะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะด้านหลังจะเป็น พระแม่ธรณีมวยผมนะคะพี่เป็นพระแม่ธรณีมวยผม อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้800บาท เปิดราคาไว้800บาทนะคะ สนใจก็ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่นะเพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะพี่เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณของหลวงพ่อไปนะคะปี2478นะคะอยู่ในเลี่ยม อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะคะอยู่ในเลี่ยมสีน้ำตาลนะคะสภาพสวยๆเลยนะพี่ สภาพสวยๆเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมโบราณนี่ อยู่ในเลี่ยมโบราณเก็บผิวอย่างดีนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะเปิดราคาไว้700บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ลงยานะคะเป็นเหรียญลงยาเก่านะคะพี่ เป็นเหรียญลงยาเก่านะคะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นปี07นะคะ ลงยาเก่าๆไว้นะคะ พี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ปี07นะคะ พี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ลงยาสีเขียวๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะคะ เปิดราคาไว้900บาทนะคะ พี่ เปิดราคาไว้900บาทนะคะ ต่อไปนะพี่นะจะเป็นปิดตา จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นปิดตาที่สภาพสวยเลยนะพี่นะ สวยสมบูรณ์เลย ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ จะลงรักลง จะลงทองเก่าๆไว้นะคะ พี่ปิดตาพ่อแก้ว อันนี้จะลงทองเก่าๆไว้นะคะ อยู่ในเลี่ยมสีน้ำตาลแบบนี้นะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมโบราณวินเทจนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมโบราณวินเทจ สภาพสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่ปิดตาพ่อแก้ว เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่กดลิงก์เพิ่มเพื่อนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ พี่องค์นี้จะออกสีทองทองเลยนะพี่นะ ออกทองทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ พี่ สภาพเนื้อผิวปุๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าๆโบราณแบบนี้เลย เก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้800บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นพระสมเด็จ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม อันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ พี่ จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ จะมีคราบกุเก่านะคะ ติดอยู่นะพี่นะนี่ ไขแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นไขแบบนี้เลยนะพี่ สมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่ ต่อไปนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะคะ จะมีสิงงานะคะ 2ตัวแบบนี้นะพี่นะ อยู่ในชุดแบบนี้เลยนะคะ พี่ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะคะ จะมีสิงงานะคะ พี่2ตัวแบบนี้นะคะ นี่สภาพสวยช่ำๆแบบนี้เลยนะคะ สิงงาแกะนะคะ พี่ สีงาแกะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆนะคะ นี่รูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังจะไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่จะขุ่นๆนะคะ ด้านหลังจะออกขุ่นๆนะพี่นะมองไม่ค่อยชัดนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆบ้านๆเลยนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC นะคะที่มาดูจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ